อันนี้ ตูดเป็ดย่างตูดเป็ดย่าง
เหนียวร้อนๆสาม
ตูดเป็ดหลายค่ะ เป็ดย่างคู่เมือง อืมใส่เป็ดสี่ถุง เอาถุงใหญ่เลยไม่ได้เหรอ อืม ตูดเป็ดอาเฮียชอบ โอ้ยมาประทันอีกแล้วเห็นบ่ บ่เอาตูดกี่ไม้ลูก นี่ของไผ่
นี่เราบ่มีครับ
เอออันนี้เอาหมดนี่แหละ แล้วเอากลับบ้านไม่ใช่เลย
ไม่สี่สิบ
ไม่สี่สิบไอ้เหี้ย เอาหกไม้กลับบ้าน
ครับ
แล้วกินอยู่นี่หกไม้
ครับได้
ไก่ครึ่งตัวอืมกินนี่ ตำบักหุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอาบุหรี่เอาหยิบบุหรี่ให้หน่อยค่ะมามามา
ตูดหกไก่ครึ่ง ข้าวเหนียวนะครับเจ๊
ข้าวเหนียวเบิร์ดไอ้เหี้ยเรามากหลาย
ตูดขึ้นหกห่อหกแล้วก็เอาไก่ขึ้น
ถ่ายรูปแน่
ได้ครับ ทอดไส้เพิ่มนะ
อันนี้ต้องลวกอีกเทื่อนึงเนาะโอ้ต้องย่างอีกเทื่อนึง อันนี้ใส่
ชิ้นหกห่อหกไส้
ซิมนะซิม เนี่ยเรามากหลายสั่งมาอย่างไม่ได้กินวะ เที่ยวที่แล้วเราไปอิ่ม
เอาจะต้องให้ที่ ข้าวเหนียวสาม ตูดหกห่อหกแล้วก็ไก่ครึ่ง
อ้าแซ่บหลาย เป็ดย่างคู่เมืองเหลือแต่ตูด เหลือแต่ตูด งามแล้วงามแล้ว เขาสั่งไก่นั่นมันบ่
ไก่เครื่องตัวครับ
เออเอาแห้งๆเลยเด้อ ห่อนๆบ่เป่า โอ้ยเสียดายเด้ มีลาบเลือดเป็ดอยู่บ่
ไม่ได้ลาบซุปกับลาบเป็ดต้มเป็ด
เอาลาบเป็ด
เอาลาบให้เจ๊ด้วยจาน
เอ้ยงามครับงามครับไปโลดไปโลด เป็ดย่างคูเมือง ลาบเป็ดคูเมือง ตูดเป็ดคูเมือง ส้มตำคูเมือง ไก่ย่างคูเมืองโอ้ สวดผู้วูต้มอะไรต้มเป็ดใช่ไหม เอาเคลื่อนมาลูก อืมอุ้ย เจอขนมันด้วยนะ
บอไปไหว้ทั้งบอกันเลย
อืม จับเนาะ เลย ต้มเป็ด ตูดเป็ดลาบไก่ โอ้ ไก่ย่างมันเป็นลาบไก่อันนี้นะผักเนี่ยนะ สุดยอดเลย
นะ
อืม มากินตูดเป็ด ขออนุญาตชิมก่อนนะ
ตำบักหุ่งเพิ่นนะ กับตัว
งามเนาะ เราเห็ดงาม กินเลยเด้อก็ต้องสน ยกเลยอืมกรอบๆห่อนๆเนาะ อืม จ้าตูดเป็ดมากินตูดเป็ดย่างคูเมือง ตำมะฮุงกับผักผักเป็นตาสะอ่อนเนาะ เฮ็ดงามอีหลี ไก่ย่างถูกเผา ลาบเป็ด วันนี้กินเป็ดแล้วก็นี่ก็ต้มเป็ด อืม ตูดเป็ดย่าง รับหิ้วนะคะรับหิ้วนะคะ ออเดอร์มาได้เลยรับหิ้วนะคะ <laughs> มือเหี่ยวแห้ง เอาลูกมันจะได้ขยับมาใกล้กัน รับหิ้วยับยับของมาใกล้กัน อืมจะได้ประตองไกลกันเออโอเค เป็ดหกไม้สั่งแบบชูชก
ตูดนะ
อืม ตูดหกไม้
ขึ้นมึงอย่างแซ่บบ่
บ่เคยกินแต่แซ่บเลย
บ่เคยกินเลย
บ่เคยกินเลยแหละแต่ว่ามาหาเป็ดย่างเป็ดหยังมันหมดแล้วนะ
อืม
ต้มเป็ด วิดีโอหวานไหม เป็ด มากินตูดเป็ดย่างคูเมือง จะให้โดนน้อง ความความกล้องมาอย่าให้วันนี้กินเป็ดย่างข้างป่ามัน เป็ดย่างคูเมืองจ้า ก็อยู่ข้าง ป่ามันเอากระเดียกระดอ มากินไกลถึงสุรินทร์สุรินทร์จ้า ฝนกะสิมาต้องแข่งกับฝน ฝน จ้าเทลงมาเทลงมาเด้อฝน หาเก็บผักขี้เหล็กคนเด้อ ผักขี้เหล็กมีแต่ยอดงามๆ ข้างใต้งามคักคุณนะ โบ้ยยอดขี้เหล็ก ขี้เหล็กขี้เหล็ก สิมากินข้าวฝนกะไลเด้กินเป็ดย่างคูเมืองเด้ ฝนกะเทลงมา ฝนตกใส่มันเนาะมันก็งามคัก ตูดเป็ดทอดโอ้ย ตูดเป็ดทอดจ้า ตูดเป็ดทอดจ้า ตูดเป็ดทอดจ้าตูดเป็ดตูดเป็ด แวก
นั่นขี้มันนะครับ
ตูดเป็ดทอด กรอบๆจ้า กรอบบ่ดีหนังกรุบกรับกรุบกรับ ตูดตูดตูด ตูดเธอกรอบ มีทั้งแคบหมูกรอบแก๊บ ของป้าแอ๋วเด้อ เนื้อทอด ไส้ทอดไส้ทอดเพิ่มไหม เอ่อผักกาดขาวผัดน้ำปลา มา มาจ้ามาจ้า วันนี้ออกบวชแน่เลยเนี่ยจะออกบวชแค่แน่เลยมีสมาคอแรง สมาคอแรงกับ ลอนต้องของ พี่น้องข้างบ้าน พี่น้องอิสลามข้างบ้านของเรานี่แหละป้าอ้วน บ้านลุงวิทย์บ้านอลิศเนี่ยข้างบ้าน เดี๋ยวได้กินได้กินตอนดึกนะ สมาขอแรง เป็ดทอดตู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 ดทอด เนื้อเนื้อเนื้อทอด ผักกาดขาวผัด น้ำปลา ไส้เป็ดทอด จัดเข้าไปวันนี้ วงแหวนซื้อข้าวมาไม่ได้เอากลับหรือว่ามันซื้อมาให้
ของ วากิว
เอาเหรอ เมื่อไหร่
เมื่อเช้า
ไม่หนู อันนี้มากับถุงผักอืม
อ๋อน่าจะซื้อใหม่มั้ง
อุ๊ยข้าวเหนียวจิ้มกับผัดน้ำปลา อืมอืมแซ่บ กระทะบูบี้สู้ตาย หมูทอดจ้าหมูทอด บูบี้สู้ตายวันนี้บูบี้สู้ตาย ตอนงามอยู่เด้ มาจากสีเชียงใหม่สีเมืองใหม่คือสีเชียงใหม่ตะ หมูหรือไอหมูมาจากไหน สีเชียงใหม่หรือสีเมืองใหม่ แต่ หมูแดดเดียวนี่มาจากไหน หมูแดดเดียวมาจากสีเมืองใหม่ อภินันทนาการจากพิยุทธ บูบี้สู้ตายทอดหมูสวยนะ เอ้าทำไมกระทะเอียงอย่างเงี้ยแหละ บูบี้สู้ตายบูบี้สู้ตาย สีสวย หมูทอดหมูทอดทอดด้วยกระทะสู้ชีวิต แต่น้ำมันกระเด็นนี่ก็ชีวิตก็สู้กลับไม่ไหวแล้วนะ บูบี้สู้ตาย โอ้ยกระทะบูบี้นี่ทอดสวย ทอดได้งามมากจ้า เห็นไหม บูบี้สู้ชีวิตแค่ข่าวอันนี้คือเนื้อทอด สู้ชีวิตสู้กับบูบี้ เนื้อทอดจ้าเนื้อทอด วันนี้ทอดให้หมดทอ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 ด เนื้อทอดหมูทอดเอาเข้าไป กระทะสู้ชีวิต สีสวยมาก ร้อนนะคะอย่าเพิ่งกินนะคะ เนื้อทอดร้อนๆจ้า มาแล้วจ้าเนื้อทอดร้อนๆจ้า